โรงแรม คอนโด รีสอร์ท อพาร์ตเมนต์ บ้านจัดสรร โฮสเทล ในคอนเซปต์อากาลิโกไฮโซ low cost ในเครือชีวาบุรี บ้านชีวาชาเล่ บ้านในฝันของคนรักธรรมชาติที่เขาใหญ่ ชีวาคอฟ กาแฟรักสุขภาพ
อยู่สบาย นะฮะ อิ่มท้องอาหารก็ดีนะครับ พักผ่อนก็สบายนะครับ ขวามือผมนี่ก็จะเป็นที่ก่อสร้าง ศูนย์แพทย์แบบบูรณาการ WCC ครับที่เห็นเขามีป้ายอยู่นะครับ ตรงที่โล่งๆเนี่ยนะครับนั้นโซนนี้เป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับ คอนโดมิเนียมอาคาร 12 อยู่ตรงนี้นะครับเชียวปวตีก็อยู่ตรงนี้ ศูนย์แพทย์อยู่ตรงนี้ครับ ก็ ฝากท้องไม่ได้ครับ ผมนึกภาพวันที่ ผมอยู่ตรงนี้ครับ กับคุณหมอบุญชัยครับ หลับตาย้อนอดีตครับ เป็นความทรงจำที่แสนสุข และเร็วนี้ก็จะมี ศูนย์แพทย์ เต็มรูปแบบขึ้นที่นี่ครับ ถึงพร้อมนะครับ ทั้งจิตตสปายะ กายะสปายะครับจิตตะคือจิตใจที่เบิกบานแข็งแรงสบายนะครับ ร่างกายที่แข็งแรงครับ อาหารก็ดีนะครับ มีคุณหมอดูแลครับ ไม่ได้ดีนี้แหละครับ ท่านผู้ชมครับผมเพิ่งลงมาพร้อมคุณหมอบุญชัยจากห้องสัมมนาข้างบนนะฮะ
ครับ
คนรวมแล้วร่วม200 คน
ครับ
วันนี้เป็นไงครับคลึกครื้น
เรียกว่าดีใจสุดๆนะฮะ
เพราะ
เพราะว่าสิ่งที่
แบบแต่เหนื่อยสุดๆกันนะฮะ
<laughs> สิ่งที่เป็นคนเราถ้าทำอะไรมันไปถึงฝั่งฝันนะเนาะ
ผม
มัน
ถือว่าวันนี้บรรลุฝั่งฝันไหมครับ
ฝั่งฝันนะ
หรือเกินฝั่งฝัน
เทียบกับความคาดหมายนะเกินร้อย
เกินแล้ว
ครับ เพราะว่าเราคาดหวังว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย ที่เราตั้งใจให้มันเป็นประโยชน์กับ กลุ่มคนกลุ่มหนึ่งนะครับ
ครับ
ที่จะเกษียณอายุ คนกลุ่มหนึ่งที่อยากจะมีชีวิตที่ดี
ครับ
เราได้เจอเขา
ครับ
แล้วเขาก็ขอบคุณเรา
เขาก็เจอเราเหมือนกัน
โอ้โหอันนี้คือถือว่า
นี่เป็นครั้งแรกที่
ครับ
WWCC เนี่ยฮะ Wellness Social Corporate เนี่ย
ครับ ครับ
เปิดบ้านละ
ครับ
เปิดบ้าน
ครับ
ต้อนรับ
ครับ
สมาชิกให้มาพักที่นี่
ครับ
มาใช้ชีวิตที่นี่มาทานอาหารที่นี่
ครับ
มาฟังบรรยายที่นี่ใช่ไหมฮะมาว่ายน้ำที่นี่มาอบสมุนไพรนวดที่นี่
ครับ ครับ ตอนดูใน Presentation ดูในวิดีโอดูในภาพถ่ายอ่ะ
ครับ
มันก็เหมือนความฝันลอยๆเอ๊ะมันมีอยู่จริงไหม
เหมือนหนังแผ่นนะ
แต่วันนี้เข้ามาเนี่ยเขาได้มาอยู่ในบรรยากาศ ได้มาอยู่ในสิ่งที่เราได้สร้างสรรค์จริงๆ
ครับครับ
เพราะฉะนั้นความรู้สึกเขาเนี่ยเขาเดินมาขอบคุณผม ไอ้คำขอบคุณเนี่ยมันมีคุณค่ามากกว่าทรัพย์สินเงินทองใดๆนะครับ
ใช่ใช่มันเป็นความอิ่มเอิบอิ่มเอมใจนะจาก
ครับ ครับ
ความรู้สึกนั้น
คือ ลูกค้าเนี่ยเอาเงินมาให้แล้วพร้อมกับคำขอบคุณ ปกติเราซื้อของเนี่ยนะ คนขายต้องขอบคุณเราวันนี้คนซื้อขอบคุณเราอาจารย์มันเป็นความภูมิใจ
และสิ่งหนึ่งที่ผมสัมผัสนะฮะว่าสิ่งนี้ที่บรรดาสมาชิกที่เข้ามาเนี่ยก็ตื่นเต้นมากเลยก็คือข้างหลังผมเนี่ยครับ
ครับ
สถานที่ก่อสร้างศูนย์แพทย์บูรณาการของ Wellness World Shiva Corporate
ครับ
ซึ่งยังสร้างตรงนี้เลยสถานที่จริงตรงนี้เลย
ครับ
ก็ จากแผนนี้คิดว่าจะเริ่มเมื่อไหร่ครับ
คือการเริ่มสร้างเนี่ยนะฮะก็คงเรามีขั้นตอนนิดนึง คือเรื่องการยื่นขออนุญาตก่อสร้าง เนื่องจากว่ามันเป็นอาคารที่มีวัตถุประสงค์โดยจำเพาะ คือเป็นอาคารที่ให้บริการทางการแพทย์เนี่ย ก็จะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตั้งแต่ท้องถิ่น
ครับ
เรื่องของเทศบาล เรื่องของ จังหวัด แล้วก็สุดท้ายก็เรื่องของกระทรวงสาธารณสุข อันนี้เราก็ต้องทำให้มันถูกต้องตามกฎหมาย
ครับ
ในพระราชบัญญัติสถานพยาบาล
แล้ว ศูนย์แพทย์เนี่ย
ครับ
เพราะผมเป็นสถาปนิกผมไม่มีความรู้เรื่องทางด้านการแพทย์ศูนย์แพทย์นี่ ในความฝันของคุณหมอเนี่ย
ครับ
อยากให้ไปแตะที่จุดไหนหรือบรรลุความสำเร็จที่จุดไหน
คือมันจะเป็นศูนย์แพทย์ที่เราคิดว่ามันครบทั้งหมด คือปกติเราไปโรงพยาบาลเนี่ยผมไม่เรียกว่าศูนย์แพทย์นะคือไปรักษาตัว เนี่ยเราไปอยู่ nursing home อันนี้ก็ไม่ใช่การรักษานะ อยู่ในการประทัง
อพาร์ตเมนต์อยู่
ประทังการ เสียชีวิตออกไป นะเราไปสถานที่ที่เราจะไปบอกว่าไปทำให้สุขภาพดีขึ้น อาจจะไปพวกสปาไปพวกนวดไปพวก การแพทย์องค์รวม แต่ที่นี่มันรวมอยู่ที่นี่หมดเลย
ความแตกต่างที่นี่กับที่ผ่านมาคืออะไรครับ ให้ความรู้กับผมหน่อย
คือในการให้การบริการด้านสุขภาพเนี่ยมันมีหลาย segment มาก segment เรื่องการรักษาอันนี้เราทราบดีเรื่องโรงพยาบาล segment เรื่องฟื้นฟู ฟื้นฟูทั่วไปที่ทำเนี่ยมันไม่ได้ครบอะฮะใครปวดข้อปวดกระดูกก็ไปหาหมอกระดูก
เฉพาะจุดนั่นเอง
เป็นเพราะเรื่อง แต่ที่เนี่ยเราดูทุกอย่างในชีวิตที่มันทำให้สุขภาพดีแล้วก็มารวมอยู่ที่เดียวกัน นอกจากรวมอยู่ที่เดียวกันแล้วยังรวมในสถานที่ที่ดีที่สุดด้วย
อากาศที่ดีที่สุด
ครับ
ที่ผมเคยพูดว่า6อครับ อากาศที่ยอดเยี่ยมสุดเนี่ยฮะอาหาร ที่ยอดเยี่ยมฮะของนูดแอนคอฟก็มาอยู่ที่นี่อาหารเพื่อสุขภาพ อารมณ์ที่ยอดเยี่ยมมี กิจกรรมมากมาย ออกกำลังกายที่ยอดเยี่ยมนะฮะมีเมื่อกี้เห็นท่านนายพลอายุ87แล้วยังวิ่งเลยนะฮะ ที่อยู่อาศัยที่ยอดเยี่ยมและสุดท้ายคืออายุรเวชก็คือที่นี่ยอดเยี่ยม ในส่วนผมนี่ผมครบแหละตอนนี้ก็เหลือแต่ว่า เมื่อไหร่ Wellness World Shiva Corporate เนี่ย จะเปิดศูนย์บูรณาการนี้ขึ้นมาผมว่าเป็นประโยชน์นะไม่ใช่เฉพาะคนในที่นี่นะครับ คน
โดยรอบ
ก็
คนทั้งประเทศต่อไปก็เป็นคนทั้งโลก
ครับ ก็วันนี้ ก็จริงๆต้องขอบคุณคุณหมอครับก็แล้วก็เหนื่อยกันมามากนะครับเพราะว่า วันนี้ขอบคุณหมอครับที่ เป็นส่วนหนึ่งของ WCC Wellness World Shiva Corporate ก็หวังว่าเราก็สร้างนวัตกรรมใหม่ให้กับประเทศนี้แล้วก็ กลับสู่คำพูดของคุณหมอดั้งเดิมที่ผมประทับใจคือ เราจะเป็นประเทศแรกครับที่
โรค NTD ลดลง
อัตรา ลดลง ขอบคุณหมอนะครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ท่านครับพื้นที่ของชีวาแซงจูรี่เนี่ย40 กว่าไร่ครับ ถูกเรียงร้อยด้วยกันนะครับโดยสวนนะครับ อาคารก็จะซ่อนตัวแทรกตัวอยู่ในสวนนะครับ เป็นการออกแบบวางผังที่เราตั้งใจที่จะ ให้เกิดสิ่งนี้ขึ้นมาครับหินทุกก้อนนะครับ ต้นไม้ทุกต้นเนี่ย ถูกวางไว้อย่าง ชัดเจนว่าต้องอยู่ที่ไหนครับ จากชีวาปาวตีนะครับ ซึ่งมีทั้งดนตรีกวีศิลปะนะครับร้องเพลงลีลาศนะครับบรรยายนะครับข้างหน้านี่ก็เป็นศูนย์แพทย์นะครับซ้ายมือผมนี่ก็เป็น Art Complex นะครับศูนย์ศิลปะนะครับมีแกลเลอรี่ เยื้องมานิดนึงก็เป็นอาคารคอนโดมิเนียมที่12ทุกอย่าง ลงตัวครับ เป็นการทำ Master Plan ที่ผมชอบครับ ผมจบปริญญาเอกทางด้านนี้มาครับทางด้าน planning มา แล้วก็ใช้ความรู้ความเข้าใจกับเรื่องการออกแบบวางผังครับที่นี่ครับ ทุกอย่างก็เดินไปตามความน่าจะเป็นของเขาตามสภาพแห่งธรรมของเขานะครับ ไม่ได้ดีนี้ครับ อยู่ก็อยู่มีความสุข อาหารก็ยอดเยี่ยม ออกกำลังกายนะครับมี spa complex มีโรงแรมนะครับ มีกัลยาณมิตรนะครับ มีศูนย์ปฏิบัติธรรมผมว่า หาไม่ได้ละนะ ผมก็เลยว่าผมเป็นคนที่โชคดีมากนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต เดินชื่นชมสวนนะครับแล้วถ้าท่านผ่านมาทางนี้นะฮะก็แวะมาเยี่ยมเรามาทานอาหารอร่อยๆที่นี่ครับ เดือนละครั้งหนึ่งหรืออาทิตย์ละครั้งหนึ่งก็จะยอดเยี่ยมมากนะครับ วันนี้ก็สารูคนรักบ้านก็เต็มอิ่มครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับวันนี้ผมขออนุญาตชื่นชมสวนของเปาตีก่อนนะครับขอบคุณครับแล้วเจอกันครับ